สวัสดีครับ มาพ้อกับผมเซลล์ปุ้ยครับผม มื้อนี้ได้มาออกบูธออกสถานที่ครับผม อยู่บ้านโนนสูงครับ อยู่อำเภอยางชุมน้อยครับ มื้อนี้ก็มีรถมาเข้าร่วมบริการหลายคันอยู่ครับ ตัวนี้ช่างนิวกำลังสิเปลี่ยนซีลล้อกับซีลเพลาตั้ง โอ้ น้ำมันแบบสุดยอดเลยเนาะ แบบด้านครับ ตัวนี้วิธีเปลี่ยนครับผม
ตั๋วกูหลาย
วิธีถอดนะครับ
มึงตั๋วกูไก่ตาเห็น โอ้ย ปกติ
ตั๋วก็ตั๋วคนตาบอดโพด
ลูกค้ามาเข้าร่วมบริการนะครับ
ตั๋วก็ตั๋วตาบอดโพด เอาไม่แรงยก
อ๋อ เวลาอัดเขา
เอาไม่แรงยกขึ้นบ่ก็ว่า
เวลาอัดเขา
ตัวนี้ถอดออกมาแล้วครับผม สภาพนี้นะครับ
เวลาอัดเขาได้ เวลานี่เนี่ย
เบิ่งเลย เบิ่ง
เออ อย่าบอกเขาแล้วก็เดี๋ยวมือนี่แหละ จับยัดเขา เบิ่งเสียตำรวจ จับยัดได้ เนี่ย เดี๋ยวสิได้เงิน
ครับ เปลี่ยนซีลล้อนะครับผม ซีลล้อ ซีลเพลาตั้งครับ ตัวนี้เป็นซีลล้อนะครับ 39 แรงครับตัวนี้ วิธีออกก็ตอกจังซี่แหละครับผม เจ้าของแบรนด์ตอกออกครับผม ออกเรียบร้อยครับ ตัวนี้คือซีลล้อครับผม
ไปทางมันเลย
มันจอดไว้ถ่ายรูปแล้ว มันนี่แล้ว มันมองนี่แล้ว กลับ กลับ บ่กลับ เอาไว้โรงเรียนไปเลย
เออ มอบไปเลย
เออ มอบให้โรงเรียนไปเลย
มอบโรงเรียนไปเลย เรียนหลาย
สร้างว่า
มื้อนี้ฟรีค่าแรงครับผม บ่ได้คิดค่าแรงนะครับ ค่าเสียค่าอะไร อะไรลด 25% ครับมื้อนี้ จะได้เท่าเฮ็ดหยังครับ
เปลี่ยนซีลเพลาตั้ง
ตัวนี้ซีลเพลาตั้งเพิ่มครับผม วิธีถอดก็ถอดลูกหมากนำครับผม ถอดลูกหมากก่อนนะครับ เพราะมันต้องมีน็อตล็อกอยู่นะครับผม นี่ครับผม หกเหลี่ยมครับ ถ้าเกิดถอดหกเหลี่ยมมาก็ดึงลงนะครับ บาดนี้ แม่นบ่ครับ
แม่น
นะครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับผม
มีคนมีเมียบ่อยู่
ครับ ตัวนี้ช่างซักครับผม นี่ครับ วิธีถอดนะครับ หกเหลี่ยมนะครับ
มีพอผู้เดียวผู้ชาย ผู้หญิงหมดเลย
มีแต่ผู้
พอผู้ชาย
มีแต่แม่ลูกอ่อนในบ้านนี่ ผู้หญิงอะไร ฮะ ผู้หญิงมีแต่แม่ลูกอ่อนนี่
ครับ ครับ ตัวนี้เปลี่ยนซีลเพลาตั้งเพิ่มครับผม ครับ อันนี้สร้างมอดครับอันนี้สร้างมอดนะครับ เฮ็ดยังครับขั้นนี้ครับผม เฮ็ดยังครับ
เช็คระบบไฟเลี้ยว
โอ้ไฟเลี้ยวเตะนะครับ ตัวนี้บริการฟรีครับตัวนี้ฟรีค่าแรงครับวันนี้ จัดให้ลูกค้าถึงทีนะครับผม จวดๆนะครับ นะครับ ขบวนเคลื่อนที่ครับผมเปลี่ยนเช็ครถให้ลูกค้านะครับ ทุกขั้นนะครับ ทุกค่ายนะครับผม ว่าจะเป็นจอห์นเดียร์นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กันครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ เห็นลูกค้าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่ายันมาโซลิดยับปั๊มแบบใดนะครับ มันย้ำไปหลายแบบครับผม แต่ว่าคันนี้เพิ่นโยกมาเบิดปั๊มเลยครับนี่ ครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้หงายปั๊มมาจ่อหูใส่ไม้สิครับผม คือถอดออกจากหมองนี้นะครับผม แล้วก็ย้ายไปจ่อใส่ไม้เลยครับผม คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ